ฟิล์มรัฐภูมิแจงไม่เกี่ยวเรียกรับเงิน 20 ล้านจาก The iCon ยอมรับอ้างชื่อหนุ่มกรรชัย ที่ตึก RS Group นายณัฐภูมิโตคงทรัพย์ อดีตนักร้อง แถลงชี้แจงกรณีที่มีคลิปบันทึกเสียง เจรจาระหว่างนางสาวกฤษอนงค์สุวรรณวงศ์เจ้าของเพจกฤษอนงค์ต้านโกง และนางสาวปัจจรัตน์กนกรักธนพร หรือปั่นหนึ่งในผู้ต้องหาคดี The iCon Group พาดพิงว่าตัวเองนั้นเรียกรับเงิน 20 ล้านบาท เพื่อพาออกรายการโทรทัศน์ นายรัฐภูมิเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ได้รู้จักกับนางสาวกฤษอนงค์เพราะว่าไปช่วยโปรโมทพรรคการเมือง จนช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาได้รับการติดต่อจากนางสาวกฤษอนงค์อีกครั้งหนึ่ง ให้ช่วยโปรโมทสินค้าของบริษัท The iCon Group จากนั้นนางสาวกฤษอนงค์ก็เงียบหายไป กระทั่งในเดือนตุลาคมนางสาวกฤษอนงค์ก็โทรมาให้พูดกับนางสาวปัญจรัตน์ว่าตกลงจะว่าจ้างโปรโมทธุรกิจด้วยงบ 20 ล้านบาท แต่ระหว่างการพูดคุยกันได้ข้อมูลมาว่าบริษัท The iCon Group ทำธุรกิจถูกต้องและอยากจะชี้แจง เนื่องจากถูกกระแสของสังคมออนไลน์โจมตีจนได้รับความเสียหาย ตัวเองจึงแนะนำให้ไปออกรายการโหนกระแส เพราะเป็นรายการที่น่าเชื่อถือ แต่ไม่ยืนยันว่าหากไปออกรายการแล้วจะผิดหรือถูก นายรัฐภูมิยังบอกว่าภายหลังจากการพูดคุยในคืนนั้น ก็ไม่ได้มีการเจรจาจ้างงาน และก็ไม่ได้รับเงิน 20 ล้านบาท และมั่นใจว่าการเจรจาในครั้งนั้น ใช้เวลามากกว่า 29 นาทีตามที่มีคลิปบันทึกเสียงออกมา จึงเชื่อว่ามีการตัดต่อคลิปเสียงบางส่วนออกไป เพื่อทำให้ตัวเองนั้นเสียหาย ซึ่งขณะนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ตัดต่อ แต่ทนายความอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพื่อเตรียมเข้าแจ้งความกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมายอมรับว่าได้พูดคุยกับกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรรายการโหนกระแส เพื่อขอโทษกรณีนำชื่อไปแอบอ้าง แต่ยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำใครเสียหาย ส่วนสถานะทางการเมืองของตัวเองนั้น ยังคงเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งที่ผ่านมายังไม่ได้พูดคุยกับผู้ใหญ่ในพรรคแต่หากทางพรรคเรียกไปสอบถามก็ยินดีที่จะชี้แจงทุกกรณี เพื่อยืนยันในความบริสุทธิ์